สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Monkey King Arena of Heroes กันนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวขุนพลแดงตัวไหนบ้างที่ควรหา ตัวไหนบ้างที่ยังไม่ต้องหาก็ได้นะ ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งขุนพลแดงในเกม Monkey King Arena of Heroes จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 8 ตัวนะครับ จะมีเป็นเทพเอ้อหยาง จักรพรรดิสวรรค์ซึ่งเป็นเผ่าเซียน ซุนหงอคงกับเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นเผ่าโลกศักดิ์สิทธิ์ เหยียนจิ้นกับฮูหยินกระดูกขาว เป็นเผ่าเป็นโลกนรกนะครับ ส่วนปีศาจกระทิงกับอินทรีปีกทองก็จะเป็นเผ่าปีศาจนะครับ ก็จะแบ่งกันตามเผ่าเลยนะครับ เผ่าละ2ตัว ซึ่งแต่ละตัว ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ให้แนะนำทีมที่ทุกคนมีนะครับ ถ้าทุกคนมีเผ่าเซียนเยอะก็เล่นเทพเอ้อหยางกับจักรพรรดิสวรรค์นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะแต่แนะนำเป็นเทพเอ้อหยางจะดีกว่านะครับ ตัวต่อมาถ้าทุกคนมีเผ่าศักดิ์สิทธิ์เยอะก็เล่นเป็นซุนหงอคงหรือเจ้าแม่กวนอิมก็ได้ ถ้าเป็นทีมรีบจบก็เล่นเป็นซุนหงอคง ถ้าเป็นทีมนานๆ damage ก็จะเล่นเป็นเจ้าแม่กวนอิม เพราะเจ้าแม่กวนอิมเป็นสายลดโทสะหมู่นะครับ ต่อมาถ้ามีเผ่านรกเยอะก็เล่นเป็นเหยียนจิ้นนะครับ ปีศาจกระดูกขาวนี่ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับ เพราะเหยียนจิ้นนี่ค่อนข้างเก่งนะครับ ยิ่งสู้ยิ่งเก่งนะครับ ต่อไปถ้ามีเผ่าปีศาจเยอะก็เล่นเป็นอินทรีปีกทองนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ละตัวก็จะเล่นคู่กันนะครับ คู่กันกับตัวระดับทองนะครับ เช่น เทพเอ้อหยางก็จะเล่นคู่กับเอ้อหยาง ฉางเอ้อหยาง ฉางเอ้อ อย่างเช่นเทพเอ้อหยางก็จะคู่กับฉางเอ๋อ ซึ่งก็จะสามารถดูได้ว่าตัวไหนคู่กับตัวไหนได้ตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดใช้คอมโบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้จักรพรรดิสวรรค์ก็จะคู่กับเจ้าแม่สวรรค์ เทพท่องกลางวันกลางคืนก็จะคู่กับเทวนารีแห่งเขาหลีซาน ต่อไป ราชามังกรทะเลบุรพา คู่กับราชาเจดีย์สวรรค์ เท่าจันทราคู่กับไท่ไป ซุนหงอคงก็จะคู่กับตือโป๊ยก่าย เจ้าแม่กวนอิมคู่กับพระถังซัมจั๋ง หัวเจ๋งคู่กับมังกรขาวน้อย กระต่ายหยกคู่กับเจ้าเมืองแม่ม่าย ผีหลานหัวคู่กับพระสังกัจจาน์ ต่อมาคือเผ่านรก เหยียนจิ้นก็จะคู่กับยายเหมิง หยินกระดูกขาวก็จะคู่กับหนูขาว นางมารพันกรก็จะคู่กับปีศาจตะขาบพันตา ไปอู่ฉางก็จะคู่กับเฮ้ยอู่ฉาง ดอกพลับพลึงแดงก็จะคู่กับแม่น้ำลืมเลือน ปีศาจกระทิงก็จะคู่กับองค์หญิงพัดเหล็ก อินทรีปีกทองก็จะคู่กับองค์หญิงนกยูง หงไปเอ๋อก็จะคู่กับปีศาจวัวเขียว ปีศาจเขาเงินก็จะคู่กับปีศาจเขาทอง จิ้งจอกหน้าหยกก็จะคู่กับแมงป่องหางแดงนะครับ ซึ่งแต่ละทีมก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ เช่นเผ่าโลกศักดิ์สิทธิ์ เผ่าโลกเซียน เช่นเผ่าโลกเซียนก็จะเป็น damage ค่อนข้างไม่ค่อยมี damage หมู่ แต่เป็น damage แถวตรงนะครับ damage 2ตัวซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น damage เดี่ยวด้วยนะครับ ส่วนเผ่าโลกศักดิ์สิทธิ์จะเป็นทีมที่ค่อนข้างเป็น burst damage นะครับ ส่วนเผ่านรกก็จะเป็นเผ่ากัดกร่อนสายพิษนะครับ ก็แต่ละตัวก็จะมีพิษอยู่นะครับ ส่วนเผ่านรกก็จะเป็นสายเผาไหม้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขุนพลแดงที่ทุกคนอยากจะเล่นก็จะขึ้นอยู่กับทีมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย